ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ สองราศีจะหมดเคราะห์แล้ว ชีวิตเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หมอไก่พาทินีนักดูดวง เปิดดวงสองราศี ดวงจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี การเงินดีขึ้นอย่างมาก ส่วนจะเป็นราศีของใครกันบ้างนั้น ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ1. ชาวราศีพิจิก การงานในช่วงนี้จะดีขึ้นมาก งานที่คุณรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ เรื่องการเงิน ช่วงนี้การเงินมั่นคงดี เพราะมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามาให้ปวดหัว หรือถ้าช่วงที่ผ่านมา มีปัญหาเรื่องการเงิน ดวงก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี การเงินดีขึ้นอย่างมาก ส่วนเรื่องความรัก คนมีคู่ มีเกณฑ์มีปัญหา เพราะอารมณ์ร้อนเป็นต้นเหตุ มีเรื่องให้คุณและคนรักไม่พอใจกันบ้าง คนโสด มีโอกาสได้พบรักกับคนที่คุณไม่คาดคิดค่ะ 2. ชาวราศีธนู การงานมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีความสมหวังในเรื่องของการงาน แถมยังโชคดี เพราะดวงมีเกณฑ์มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ จึงทำให้การงานของคุณเจริญก้าวหน้าแบบทะยานติดปีกเลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องการเงินดีขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสมีรายได้เข้ามาเรื่อยๆ แต่ยังมีรายจ่ายมากอยู่ เพราะฉะนั้นจะประมาทกับการใช้จ่ายไม่ได้ และดวงความรัก คนมีคู่ยังมีความไม่เข้าใจกันในหลายๆด้าน ความรักยังไม่ราบรื่นเท่าที่ควร คนโสดยังต้องโสดอยู่ค่ะ เพราะเอาแน่เอานอนกับความรักไม่ได้ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ